ฉลูวัวเดินถนน เกิดพศสองห้าศูนย์สี่อายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่ นะวันนี้จนถึงวันที่หกมีนานะ ประตูงานเปิดจ้ะเปิดไปสู่โลกกว้าง The World นี่หลายๆคนมีพร้อมแล้วทุกอย่างนะมีทั้งงานมีทั้งเงินมีทั้งรักมีทั้งบ้านมีทั้งรถชีวิตสุขสบายไหมสุขสบาย นะบางคนจะได้ไปสถานที่ที่มันสวยๆวิวดีๆบางคนจะมีคน support ช่วยเหลือเป็นจังหวะเปิดร้านใหม่เปิดงานใหม่ด้วยเนาะแต่บางคนก็จะได้หลานบางคนก็จะได้บ้านจะมีทรัพย์เพิ่ม ถ้าแบบแย่ๆเลยสัปดาห์นี้จะมีคนเปย์หรือชีวิตความเป็นอยู่จะรู้สึก happy ขึ้นเอาใบแรกมันขึ้นมาดีอะเนาะเออเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมต่างประเทศได้ใบที่สองล่ะ อ่าอุ้ยตายแล้วไพ่ใบนี้ก็ประตูเปิดสองใบนี้มาประกอบกันหลายๆคนคนที่เกษียณบริหารจัดการเรื่องของการเงินดีไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรจะบอกเลยว่าใช้เงินอยู่ได้อย่างสบายๆ แต่ถ้าบริหารจัดการเรื่องของการเงินไม่ดีก็จะบอกเลยว่าการเงินมีจุดรั่วไหลแต่มีให้ใช้ไหมมีให้ใช้จ้ะแต่ไม่มีให้เก็บหมดไปกับน้องหมาน้องแมวบริวารลูกเต้า นะคนขยันคนทำมาค้าขายขยัน ยังขายได้อยู่นะจ๊ะใบสุดท้ายล่ะ ใบสุดท้ายประตูเปิดเหมือนกัน ถามว่าดีไหมดีเหมือนกันแต่มันเป็นฟีลความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าชาวฉลูดี แต่ข้อเสียคือขัดใจไม่ได้ดั่งใจเหมือนมีพร้อมทุกอย่างแต่ขาดคนที่เข้าใจโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเป็นไปได้เนาะอยากจะให้ใส่ใจดูแลกันสักหน่อยแต่บางคนต่างคนต่างต้องทำงานลูกเต้าอยู่ไกลหรือคุณก็บ้าพลังทำงานมันก็ทำให้ความรักไม่ค่อยหวานนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามีโอกาสเป็นรักต่างวัยด้วยแต่ถามว่าเชียร์ไหมยังไม่ค่อยเชียร์นะ เออดูให้ดีเนาะส่วนใครที่อยู่กันมานานรักษาความสัมพันธ์เอาไว้จ้ะ นะคะ เนาะมาต่อ เขาเบื่อเราหรือเราเบื่อเขาก็ไม่รู้เนาะอ๋อเดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องสุขภาพอ่าถามถึงการเดินทางชาวฉลูมีดวงเดินทางต่างประเทศแดนไกลได้ติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินคุณจัดการได้ทุกกรณีนะคะเนาะมีปัญหาดีลงานต้องแก้เคลียร์เรื่องงานทะเลาะกับคนในนี้มันบอกว่าใจเย็นทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี นะคะ ระวังจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นเท่านั้นแหละเนาะโชคมีลุ้นเรื่องอะไรดีล่ะสุขภาพ ลมในท้องเยอะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าขานะคะน้ำหนักขึ้นบางทีก็ รวมๆพี่หวานมองว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะโอเคบางคนรับทรัพย์ได้เงินก้อน นะคะ เนาะขอให้ได้ นะจ๊ะมาต่อจ้ะ นะหลายๆคนบอกว่าไม่เห็นจะดีเลยอ่ะพี่หวานมันก็ดีแต่บางทีมันไม่พอใจเราอ่ะจะให้ดีมากแค่ไหนล่ะ นะคะนะวัวนอกเขตประตูบ้านเกิดพศสองห้าหนึ่งหกอายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองงาน เดี๋ยวเปิดให้ดูเงิน รักโอ้ใบสุดท้ายขึ้นมาดีใบแรกจ้ะเจ้าชะตาได้ไพ่สิบดาบสิบดาบเนี่ยมีคนเอาอะไรมาแทงอยู่ข้างหลังตกงานทะเลาะกับชาวบ้านหงุดหงิดหัวใจป่วยบางทีก็ไม่มีเหตุผลแต่บางคนก็ไปนอนให้เขานวด ดูแลตัวเองนิดนึงนะจ๊ะจังหวะช่วงวันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สองไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะหรือว่าหลายๆคนโดนแทงข้างหลังทะลุไปจนถึงขั้วหัวใจหรือเปล่านะคะใบที่สองได้ไพ่เด็ก อยู่ในตำแหน่งเงิน จะหงุดหงิดเรื่องเงินหรือเปล่าจะได้ข่าวที่ทำให้ไม่ค่อยแฮปปี้หรือเปล่าเด็กจะทำให้อารมณ์เสียหรือเปล่านะนะมันเป็นไพ่บุคคลไพ่ดาบเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงวันที่ห้าเนี่ยระวังข่าวไม่ดีระวังเรื่องคนจะทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียแต่ใบสุดท้ายขึ้นมาดีจ้ะประตูรักเปิดคนในครอบครัวจะช่วยเหลือจะเยียวยาของกินอาหารอร่อย จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเนาะวันที่หกเลิศนะ วันที่หกเนี่ยบางทีไพ่แบบนี้โสดจะพบรักจ้ะ ติดขัดมีปัญหาผู้ชายคนหนึ่งช่วยจ้ะ นะคิดว่าจะเดินทางไปไหนได้ไหมจะไปนู่นได้ไหมจะไปนี่ได้ไหมไปได้จ้ะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้มีคนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้จ้ะดีได้ไหมดีได้จ้ะมีโอกาสที่คุณจะเจอสายเปย์เจอคนพาไปเลี้ยงข้าวด้วยโดยเฉพาะสาวๆแต่สาวๆหลายๆคนก็เปย์หนุ่มนะจ๊ะเออเพราะฉะนั้นมีโอกาสพบรักคนมีคู่อยู่แล้วคำพูดคำจาของคุณน่ะ เอ่อถ้าเกิดคุณพูดไม่ดีกับแฟนหรืออ่อนๆกันสักหน่อยไปง้อเขาสักหน่อยเป็นจังหวะดีมีโอกาสกลับมาดีกันในช่วงสัปดาห์นี้จ้ะค้าขายดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สัปดาห์นี้ช่วงปลายสัปดาห์คือวันที่หกดีนะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปคุยงานกับใครถ้าจะไปพูดจาอะไรกับใครข่มอารมณ์เอาไว้สักหน่อยหงุดหงิดโดยเฉพาะพ่อบ้านแม่บ้านนั่นแหละสุขภาพปวดหลังปวดเอวปวดท้องนะคะหลักๆบางทีก็เจ็บหัวเข่าเจ็บข้อนั่งท่าเดิมตลอดหรือเปล่าออกกำลังกายสักนิดนึงนะคะมาต่อจ้ะ วัวชายทะเลนะคะพศสองห้าสองแปดอายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบจ้ะประตูงานเปิดนะประตูเงินปิด ประตูรักก็ปิดจ้ะ สัปดาห์นี้ฟังแล้วรู้สึกละละเหี่ยใจเนาะแต่ใบแรกดี ใบแรกช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเออเงินเดือนเพิ่งออกหรือเปล่ากินอะไรก็อร่อยบางคนก็สายเปย์บางคนก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะมีความสุขบางคนไปกินอาหารเหลาบางคนไปคาเฟ่ นะคะ happy จนถึงวันที่วันที่สองเลยระวังน้ำหนักขึ้นนะคะตำแหน่งเงินได้ไพ่แบบนี้สถานการณ์รอบข้างได้ไพ่แบบนี้นะคะระวังเงินเก่านิดนึงถ้าคุณบริหารจัดการเรื่องของการเงินดีถือว่าโอเคนะสัปดาห์นี้มีดวงเสียเงินนะคะตัวเองถ้าไพ่สองใบนี้มาประกอบกันนะเนาะมีดวงเสียเงิน บางคนเอาเงินเก่ามาใช้ถามว่า มีปัญหาจ่ายไหวไหมถ้าเงินดีเงินเยอะบริหารเงินดีก็จ่ายได้แต่แค่รู้สึกเสียดายจะได้ข่าวไม่ค่อยดีเรื่องคนเจ็บคนป่วยนะเงินที่รอยังไม่ได้ ยอดขายบางทีจะ drop ต่อให้ขายดีบางทีก็จ่ายเยอะ บิลค่าใช้จ่ายมารอเพียบเลยนะคะระวังจะทะเลาะคนที่บ้าน เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองหรือบิลค่าใช้จ่ายต่างๆบางทีก็ทะเลาะกันแบบไม่มีเหตุผลแต่บางคนคนที่บ้านอาจจะไม่สบายเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จังหวะวันที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะอึดอัดใจเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานสะดุดเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่สามจนถึงวันที่หก ดีสำหรับนักปฏิบัตินักบวชดีสำหรับคนที่รู้จักใช้เงินรู้จักบริหารจัดการเรื่องเงินห้ามออกจากงานเนาะมีดวงที่หลายๆคนจะตกงาน เรื่องลงทุนการเสี่ยงก็ไม่เหมาะด้วยนะต้นสัปดาห์เนี่ยมีโชคถ้าคุณไม่มีโชคจากการเสี่ยงคุณจะมีลาภปาก เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรที่มันแฮปปี้ชื่นใจก็เนี่ยต้นสัปดาห์เนี่ยโอเคเนาะปลายสัปดาห์เผื่อใจไว้สักนิดนึงหลายๆคนจะมีคนมายืมเงินถ้าให้ใครยืมเงินแล้วนัดที่เขาจะคืนไม่คืนยังไม่คืนได้เงินช้า นะคะ คนรอรองาน ถ้าตกงานอยู่หรือเป็นงานรายวันเนี่ยบางที อาจจะยังไม่ได้งาน หรืองานจะน้อยหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บเงินเผื่อเอาไว้นะนะคะหลักๆเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากเป็นพิเศษทั้งของตัวคุณเองน้องหมาน้องแมวหรือคนในครอบครัวโสดโสดไปก่อนระวังจะโดนหลอกรักเก่าจะกลับเข้ามาทำให้ปวดหัว รักที่มีอยู่บางทีคุณไม่ค่อยสนใจเขานะคะหรือ เพราะฉะนั้นคนมีคู่อยู่แล้วก็ต้องถนอมน้ำใจถ้าใช้คำพูดว่ายังไงดีต้องถนอมน้ำใจระวังทะเลาะกันคนที่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนก็ยังไม่จบคนที่ถูกหลอกแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลอกเงินหลอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวนเวียนกลับมาทำให้เราช้ำใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละเนาะโสดได้โสดไปก่อนนะ บางทีก็คนที่บ้านป่วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสู้ๆเนาะสัปดาห์นี้บางทีถ้าไม่มีปัญหาอะไรเยอะก็เรื่อยๆเอื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆเหงาๆนิดนึงเท่านั้นเองนะคะมาต่อนะคะวัวริมทะเลสาบนะเกิดพศสองห้าสี่ศูนย์อายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดจ้ะประตูงานเปิดประตูเงินก็เปิดโอ้ไพ่งานเด่นนะจ๊ะขยันเข้าไว้ประตูรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ <laughs> แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะเก็บเงินก้อนได้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะรู้จักคิดใช้จ่ายเรื่องเงินรู้รู้จักเก็บหอมรอมริบ เออดีนะถ้าคิดจะลงทุนอะไรเสี่ยงๆพี่หวานอยากจะให้คุณดูก่อน อย่ารีบร้อนในเรื่องของการลงทุนถ้าไพ่เรียงขึ้นมาแบบนี้เนาะ นักขายนะคะนักทำงานต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะนักประชาสัมพันธ์นักคิดนักเขียนหรือคนที่ทำงานประจำถือว่าดีนะ นะคะจะมีงานเข้ามาให้ทำหลายอย่างเงินก็เข้ามาหลายทางได้ด้วยเหมือนกัน เนาะหลายๆคนเนี่ยกำลังดูแล้วว่าจะขยายตลาดไปทางไหนจะหาอะไรมาทำเพิ่มดีแต่ถ้าไพ่แบบนี้เข้ามาเนี่ยอย่ารีบนะ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ชัดยังไม่ชัดเจนคนที่จะซื้อของด้วยคนที่จะดีลงานด้วยหรือยังไม่รู้ว่าจะเอาของไปขายหรือจะไปปล่อยที่ไหนถ้าศึกษาไม่ดีให้กอดเงินนะเห็นประตูไหมประตูมันยัง ไม่ใช่ประตูที่เหมาะสำหรับเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หวานก็จะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังคิดที่จะหาอาชีพเสริมหาอะไรทำเพิ่ม ถ้าก่อนหน้านี้มันดีอยู่แล้ว งานมั่นคงดีอยู่แล้ว จะลงทุนจะคิดทำอะไรต้องคิดให้ดีก่อนนะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆ แต่ถ้าจะลงแรงลุยเลยนะ ในนี้มันบอกเลยว่าถ้าลงแรงเนี่ย หรือลงเงินเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ลงทุนไม่ได้ หลักพันหลักหมื่นหลักอะไรที่ไม่ใช่หลักแสนหลักล้าน หรือไม่ได้กู้เงินมาลงทุนน่ะทำไปเถอะ ถึงมันยังไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่จะทำให้คุณมีประสบการณ์ที่ดี คุณจะค้นพบตัวเองในท้ายที่สุดนะคะ เนาะ วันที่หนึ่ง วันที่หกไม่ค่อยดี นอกนั้นจะติดต่อดีลงานพูดคุยกับใคร จะไปของานกับใคร จะไปเลือกของไปซื้อของนะคะ จะไปจัดการเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ลุยเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ตำแหน่งครอบครัวคนรักไม่ค่อยดี บางคนก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับคนในครอบครัว บางทีเราก็จะรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าคนที่บ้านไม่ค่อยเข้าใจเนาะ บางคนอยู่ไกลกันก็ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทอง ทั้งๆที่คุณก็ทุ่มเททำเพื่อคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆจ้ะ รักตัวเองให้มากสำหรับหลายๆคน เก็บเงินซุกเอาไว้ให้ตัวเองสักหน่อย อย่าให้คนอื่นจนมากไป แต่ถ้าไม่มีน้ำใจกับคนที่บ้านเลยเนาะ บางทีคนที่บ้านเขาก็จะรู้สึกน้อยอกน้อยใจเราด้วยเหมือนกันนะ ว่าทำไมเราไม่เข้าใจเขาเลย เพราะฉะนั้นเจอกันครึ่งทางสำหรับคนมีคู่นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องเงินเรื่องทอง ค่อยๆจัดการไปนะ คุณยังไม่พบทางออกหรอกในช่วงนี้นะคะ เนาะ ถามว่าจะเลิกกันไหมไม่เลิกกันหรอก ถามว่าคนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักไหมในนี้มันก็ขึ้นว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ แต่คุณยังไม่พร้อมจะมีใคร เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบเนาะ เออ นะคะ นะ สุขภาพระวังปวดท้องนะ สัปดาห์นี้ บางทีก็เกี่ยวกับพวกเส้นเอ็นกระดูกด้วยนะคะ ห้ามออกจากงานนะ กอดงานเอาไว้ก่อน สัปดาห์นี้ทำงานของตัวเองให้เรียบร้อย อย่ารับงานของใครเข้ามา แล้วอย่าให้ใครยืมเงินด้วย ถึงจะดีเนาะ เออ นอกนั้นดีหมดเลยนะ มีช่วงปลายสัปดาห์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เนาะ เก็บเงินได้กลุ่มนึงเนี่ย หลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่วาสนานะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเงินยังไม่พร้อมเงินไม่ค่อยดีอยากได้นู่นอยากได้นี่กอดเงินเอาไว้จ้ะ อย่าเพิ่งเสียเงินเนาะ อย่าเพิ่งเสียตัว อย่าเพิ่ง เดี๋ยวจะเสียใจด้วย มาต่อนะคะ มาต่อที่วัวในเขตประตูบ้าน เกิดพศสองห้าห้าสอง อายุสิบห้าย่างสิบหก และพศสองสี่เก้าสอง อายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกจ้ะ นะ ประตูงาน ประตูเงิน ประตูรัก ใบที่หนึ่งนี่หมายถึงตัวเองด้วยนะ ใบที่สองหมายถึงสถานการณ์รอบข้าง ใบที่สามหมายถึงบทสรุป ถ้าใบไหนดี มันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนั่นแหละเนาะ เออ นะคะ น่ารักมากที่สุดเลยค่ะ เจ้าหญิงหลั่นล้านะจ๊ะ มา ใบที่หนึ่งได้ไพ่ซาตานจ้ะ ไพ่ซาตานนี้ต้องระวังในเรื่องของผลประโยชน์ ความอยากได้ ไม่รู้จะถูกคนอื่นเอาเปรียบ หรือคิดจะไปเอาเปรียบใคร แต่ถ้าพูดถึงสุขภาพเนี่ย สัปดาห์นี้ต้องระวังพวกกล้ามเนื้ออักเสบ นะพวงช่วงท้องอวัยวะเพศเต้านมทรวงอกนะของหนุ่มๆสาวๆบางคนถ้านอนหลับไม่เพียงพอก็ต้องระวังจะไม่สบายด้วยเออนะคะเนาะโอ้แต่ประตูเงินก็เปิดนะประตูงานเปิดประตูเงินเปิดเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่คุณเนี่ยจะมีคนเสนองานเสนอเงินหรือเสนอโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนจะพบลู่ทางใหม่ในการทำมาหากินคุณเนี่ยเป็นคนหัวการค้าด้วยถามว่าจะถูกคนอื่นหลอกได้ง่ายๆไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะถ้าเกิดโลภข้อเสียของไพ่ใบนี้นะคะจะบอกเลยนะถ้าโลภเนี่ยมีปัญหาถ้าไม่โลภไม่เป็นไรถ้ากำลังวางแผนเตรียมตัวจะไปเจรจาดีลงานพูดคุยเรื่องงานเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์คือยี่สิบแปดจนถึงวันที่วันที่ห้าเนี่ยดีเลยนะไพ่สองใบนี้มาประกอบกันเนี่ยคำพูดจะให้ทรัพย์คำพูดจะให้เงินคำพูดจะสร้างมิตรภาพนะคะถ้าขัดแย้งอะไรกับใครอยู่นะต้องนิ่งๆสักนิดนึงบ้าใบสุดท้ายขึ้นไพ่มาดีโอ้ไพ่คุณดีมากเลยเป็นจังหวะเปลี่ยนของชีวิตค่ะมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของงานมีโอกาสมีทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นจะสร้างหนี้ก็สร้างหนี้ได้เพิ่มด้วยติดขัดมีปัญหาเรื่องงานจะมีคนช่วยแต่คนทำงานประจำคนค้าคนขายหรือคนที่ทำอะไรก็ตามคุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่าได้เงินไม่เต็มที่ได้เงินไม่คุ้มรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบบางทีก็น้อยอกน้อยใจคนที่บ้านบางทีก็น้อยอกน้อยใจคนในที่ทำงานถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้าคุณต้องลงไปช่วยลูกน้องนะถึงจะดีถ้าคุณเป็นลูกน้องหรือคุณติดขัดมีปัญหาเรื่องงานคุณจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยหรืออาจจะเป็นผู้ชายที่ลักษณะคล้ายผู้หญิงก็ได้นะเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างสัปดาห์นี้แก้ได้อ่าวันนี้พี่หวานพูดเยอะเกินอ๋อไม่เยอะเกินไปเพราะตอนแรกเริ่มต้นช้านิดนึงเนาะจะมีบริวารใหม่จะมีน้องหมาน้องแมวใหม่คนที่อยู่กันมานานบางทีความรักจะจืดชืดไม่ค่อยหวานห้ามข่มแฟนนะโดยเฉพาะสาวๆคนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักแต่ว่ายังไม่อยากให้คุณรีบในเรื่องของความรักโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่าเพราะความก้าวหน้ารออยู่นะคะเนาะเออจะปิดหนี้ได้ไหมจะจัดการเรื่องงานได้ไหมนะคะจะเคลียร์ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ไหมได้เพราะคุณได้ไพ่ดวงแข็งแต่ถ้าจะให้ดีนะเวลาไพ่แบบนี้เนาะคำพูดติดไพ่เอ่อเลขราหูเนี่ยเอ่อหรือเลขแข็งๆแบบเนี้ยบางทีถ้ารู้จักพูดเก็บอาการนิดนึงพูดดีๆพูดเพราะๆกับคนในที่ทำงานหรือแม้แต่กับแฟนกับลูกน้องกับลูกเต้าเนี่ยดีเลยนะคะเนาะเออนะคะมีจังหวะนะพบรักแต่ว่าจะบอกแบบนี้ชาวฉลูหลายๆคนเนี่ยมีดวงที่คุณจะได้งานนะมีดวงที่คุณจะมีโอกาสดีๆเพิ่มเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรักแต่บางทีเนี่ยคุณจะคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์มากไปหน่อยคิดถึงเรื่องตัวเองมากไปหน่อยเพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ถ้าดีมันก็จะดีแค่ช่วงแรกเนาะถ้าคิดจะอยากรวยหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามในนี้มันขึ้นแล้วว่าบางคนเนี่ยจะทำธุรกิจที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือกำลังวางเป้าในเรื่องของการเปิดตัวธุรกิจใหม่สินค้าใหม่หาหาหาลู่ทางใหม่ๆในการทำกินทำเงินเนี่ยต้องทำนานๆต้องอดทน ถึงจะดีนะทำแป๊บๆไม่ได้ ระยะยาวดีมีโอกาสร่ำรวย เพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ต้องทำให้อดทนทำให้นานเนี่ยทำตามอารมณ์นะคะ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจผิดกฎหมายทำเรื่องไม่ถูกต้องทำเรื่องผิดระเบียบสัปดาห์นี้อาจจะโดนตำหนิหรือมีปัญหาได้อาแต่ไพ่ดวงแข็งพี่หวานก็มองว่าดวงคุณดีระวังภูมิแพ้เจ็บคอนะคะ มาต่อจ้ะ นะหนึ่งสองสามมาต่อที่วัวในเขตประตูบ้าน อ่ะครบแล้วนี่เนาะ ใช่ไหมจ๊ะ เออดวงดี ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าดวงดีเด็กๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะดีแต่คุณแม่อาจจะดุนิดนึงอย่าเอาแต่ใจเนาะนะคนที่อายุเยอะแล้วชีวิตความเป็นอยู่ดีนะคะมีคนดูแล support ดีแต่บางทีเด็กๆหรือคนที่บ้านอาจจะบังคับขู่เข็นเรามากไปหน่อยนะจ๊ะอืมลืมดูอายุนะมาต่อจ้ะสีเสริมดวงพี่หวานให้อันนี้แหละ ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่คุณดีเนาะ มองภาพเอาไว้จ้ะไพ่ผู้ ไพ่ผู้วิเศษพลังบวกเป็นดาวพุธที่ดีด้วยถ้ารู้จักพูดคุณจะจัดการทุกอย่างได้แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คืออย่าเบื่อถ้าคิดจะทำอะไรต้องทำให้นานทำให้อดทนนะคะสีเสริมดวงคือสีเขียวการทำบุญเสริมดวงช่วงสัปดาห์นี้สวดมนต์ไหว้พระแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรดีที่สุดและที่สำคัญคุณต้องถือสัจจะพูดอะไรเอาไว้แล้วคุณต้องทำให้ได้ถึงจะดีเสริมดวงเรื่องงานเสริมดวงเรื่องเงินในช่วงสัปดาห์นี้เลขของคุณนะจ๊ะคือ สี่นะอย่าเล่นเยอะอย่าลืมนะจ๊ะใครจะร่วมบุญกับพี่หวานเนาะเออพี่หวานแปะบัญชีเอาไว้แล้ว เก้า สี่ เก้า และหนึ่งห้าอันนี้อย่าซื้อเยอะนะ สี่เก้าหนึ่งห้าจ้ะนะคะอย่าซื้อเยอะ